ภรรยาเผยสภาพจิตใจติ๊ก ชิโร่หลังขับรถตู้ชนจักรยานยนต์คนตาย2ศพ สภาพจิตใจแย่ยังช็อก จากกรณีนักร้องดังติ๊ก ชิโร่ขับรถตู้ชนจักรยานยนต์ทำให้มีผู้เสียชีวิต2ศพบริเวณกลางสะพานข้ามถนนเทพารักษ์พร้อมกราบขอขมาที่ได้ทำให้เกิดเหตุดังกล่าวขึ้น โดยคุณอ้อภรรยาของติ๊ก ชิโร่ได้อัปเดตความคืบหน้าให้ห้องข่าวบันเทิงว่า ตอนนี้พี่ติ๊กอยู่โรงพยาบาลยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ยังไม่ได้ตรวจแอลกอฮอล์ตอนนี้แกยังช็อกอยู่สภาพจิตใจแย่อาการบาดเจ็บนิดหน่อยบ่ายๆจะแวะไปดูแกที่โรงพยาบาลนวมินทร์ ซึ่งนักศึกษาชั้นปีที่2มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่บาดเจ็บสาหัสตอนนี้กำลังเข้ารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลภูมิพลนอกจากนี้อาสาสมัครกู้ภัยได้เล่าว่าผมไปตอนหลังสุดที่เก็บศพผู้หญิงนอนอยู่บนสะพานส่วนคนขับร่วงลงไปข้างล่างพี่ติ๊กเขาก็เสียใจรู้สึกผิดและก็กราบในที่เกิดเหตุหลังจากเก็บศพไปแล้วได้รับแจ้งเหตุประมาณตี 3เกือบตี 4ได้กลิ่นแอลกอฮอล์จากตัวติ๊ก ชิโร่ ผมไม่ได้กลิ่น ผมอยู่ห่างๆผมไม่แน่ใจว่าเขาเมาหรือไม่เมารถพี่ติ๊กก็ชนหนักอยู่นะแต่ผมไม่รู้ว่ากระแทกยังไงผมไม่แน่ใจ และเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาพ่อและน้องสาวคนกลางผู้รอดชีวิตเดินทางเข้าพบตำรวจณ สน.คันนายาวด้วยสีหน้าที่เศร้าโศกน้องสาวคนกลางไม่พร้อมให้สัมภาษณ์ใดๆเนื่องจากยังมีอาการตกใจอยู่